หน้าอย่างนี้มีอะไรลามกครับสาระล้วนๆ <laughs> จริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าสั้นเสร็จเร็วยาวเสร็จช้ากว่า ลองเสียบดูไหม ทั้งพวงเลยเสียบชาร์จคิดมากอันไหนชาร์จเสร็จเร็วกว่ากันลองเสียบชาร์จดูดิชาร์จโทรศัพท์ที่มีแบตอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งชั่วโมงมาดูกัน แต่สาย ยู เอส บี ระยะสั้นที่มีขนาดทองแดงเล็กและคุณภาพต่ำก็อาจจะชาร์จไวสู้สาย ยู เอส บี ที่มีขนาดทองแดงใหญ่กว่าและมีคุณภาพสูงกว่าไม่ได้ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับระยะของสายทั้งสองด้วยเช่นกันสุดท้ายนี้ผมเพียงแค่อยากจะแสดงให้เห็นว่าการใช้สาย ยู เอส บี ยาวๆมันมีผลทำให้ชาร์จไฟได้ช้าแต่ว่าช้ามากช้าน้อยขนาดไหนนั่นเอง สรุปว่ายาวเสร็จช้าก็ไม่ดีดิ พอคนชาร์จแบตอ่ะก็อยากให้เต็มเร็วๆป่ะใส่สั้นไปได้เร็วกว่าไม่น่าเชื่อ ลองคุณเสียบพร้อมกันอ่ะจะสั้นจะยาวอ่ะมันก็ช้าอยู่ดีอ่ะนี่ยังไม่หมดนะครับนี่แค่ความสั้นยาวของสายจะช้ามากช้าน้อยก็อย่างที่ผมบอกกันแหละไม่เข้าใจเหรอกดดูใหม่ดิกดเลยให้ทั้งพวงเลย